สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องหาเงินฟรีปี 2021 นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับแอปพลิเคชันตัวเดิมนะครับ เป็นแอปพลิเคชันสายลงทุนนะครับ ที่เราสมัครเข้ามาเราจะได้รับ 30 บาทฟรีๆนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวการถอนให้ดูนะครับว่าเงินเข้าจริงนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวกดมาตรงของฉันนะครับ แล้วก็กดมาบินของฉันนะครับ นี่นะครับ ผมได้ถอนเป็นจำนวนเงิน 239 บาทนะครับ .7 สตางค์นะครับ ที่จริงเราเข้ามานะครับ มันเข้ามามันจะเป็น240 บาทนะครับ เขาก็จะหักค่าธรรมเนียมนิดหน่อยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ทุกคนดูเวลานะครับ ดูเวลาแล้วดูวันนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเว็บแอปธนาคารนะครับ ว่ามันเข้าจริงๆนะครับ เข้าจริงๆนะครับ แต่เขาจะหักค่าธรรมเนียมนิดหน่อยครับ จากการถอนนะครับ239 บาทนะครับ.7 สตางค์เราจะเหลือ 235 บาทนะครับ ที่เราจะได้มานะครับ นี่นะครับ เวลาก็จะห่างกัน 8 นาทีเองนะครับ ถอนไปตอน 11:45 นะครับ เข้าตอน 11:53 นะครับ ห่างกันแค่ 8 นาทีเองนะครับ ไม่ถึง 10 นาทีเลย ใครท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถเข้ามาลงทุนได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับไปหน้าหลักเลยนะครับ ได้ทำการทดลองแล้วนะครับว่าตัวนี้เติมเข้ามาแล้วก็ยอดเงินก็ขึ้นให้นะครับ ขึ้นให้จริงๆนะครับ แล้วก็สามารถเติมเข้ามาลงทุนได้นะครับ สามารถกดซื้อสินค้าด้านในได้ แล้วก็ถอนได้จริงๆนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูบิลกันนะครับว่านี่นะครับ นี่คือการเติมการรายการของผมนะครับ นี่นะครับ สมัครมาตอนแรกเราก็จะได้รับ 30 บาทฟรีๆนะครับ แล้วผมก็ได้เติมมาเพื่อลงทุนนะครับ 500 บาทนะครับ แล้วก็นี่นะครับ ซื้อสินค้าไป 200 บาทนะครับ แล้วก็ถอนออกมา 329 บาทนะครับ แล้วก็ตัว200 กว่าบาทของผมมันก็จะทำงาน 3 วันนะครับ นี่นะครับ มันจะเข้าวันละ 80 นะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ก็จะเป็น 240 บาทนะครับ แต่เขาหักนู่นหักนี่ก็จะเหลือ 235 บาทนะครับ พอเข้าบัญชีของเรานะครับ นี่นะครับ ก็ท่านใดสนใจนะครับ สามารถ คลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ส่วนคลิปสมัคร กับสอนเติมกับสอนถอนนะครับ ผมก็ได้ทำไว้แล้วนะครับ ทุกคนสามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ด้านล่าง แล้วก็ทิ้งไว้ท้ายคลิปนะครับ ทุกคนสามารถเข้าไปดูแล้วก็ไปสมัครกันได้เลยนะครับ เพราะว่าผมได้ทดลองแล้วนะครับว่ามันเข้าจริง ๆนะครับ นี่นะครับ วันนี้ก็ไม่พูดอะไรเยอะนะครับ เพราะว่า เป็นการรีวิวการถอนนะครับว่าแอปพลิเคชันนี้ดีนะครับ แล้วก็เพิ่งเปิดตัวนะครับ ท่านใดที่สนใจสามารถรีบมาลงทุนได้เลยนะครับ เพราะว่า ตอนที่แอปเขา เปิดใหม่ๆเนี่ยนะครับ น่าลงทุนมากเลยนะครับ วันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ท่านใดมีข้อสงสัยหรือว่ามีอะไรที่จะสอบถามนะครับ อยากรู้รายละเอียดมากกว่านี้นะครับ สามารถ คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะตอบอย่างละเอียดเลยนะครับ ถ้าคลิปมีปัญหาหรือว่า มีข้อบกพร่องนะครับ ทุกคนสามารถบอกผมได้เลยนะครับผมจะไปปรับใช้นะครับ แล้วก็ทำให้ดีกว่าเดิมนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ